แพร่มไปเรื่อยเลย สวัสดีครับนะครับ พบกับผมนะครับ K Art Family นะครับ นะครับคำว่าลี่มันจะสูงหน่อยโอเคโอเคนะครับ วันนี้นะครับก็มีโอกาสมาวาดรูปเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาวาดโทมิโอกะกิยูนะครับใน ดาบพิฆาตอสูรเนาะนะครับยังอยู่ที่ดาบพิฆาตอสูรนะครับ ผมจะวาดให้ครบตัวละครทั้งหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเสาหลักนะครับ แล้วก็ตัวเอกแล้วก็ตัว ที่เป็น ตัวร้ายนะครับจะวาดให้ครบนะครับ จะวาดไปเรื่อยๆนะครับ ก็มันวาดแล้วก็มันก็สนุกดีนะครับ มันก็ต่างจากการวาดรูปเหมือนนะฮะ นะครับ วันนี้เลือกดินสอสีม่วงนะครับ มันเป็นการร่างภาพเพราะเลือกตาม character ของตัวละครนะฮะ ก็คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ ไม่ได้สอนเทคนิคการวาดอะไรมากนะครับ ถ้าใครสงสัยก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้แล้วกันเนาะนะครับ วันนี้ก็ จะมาพูดถึงตัวโทมิโอกะกิยูครับ เลือกท่านี้เพราะว่าเป็นท่าไม้ตายของ โทมิโอกะกิยูเนาะนะครับ เป็นท่าไม้ตาย กระบวนท่าที่ 11 นะฮะ กระบวนท่าที่เรียกว่าผิวน้ำสงบนิ่งนะครับ หรือผม เรียกไม่ถูกนะครับ เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยเนาะนะครับ ต้องขออภัยด้วยถ้าเรียกไม่ถูกเนาะ แต่ผมก็ดูเขาเรียกอะไรล่ะ พยายามเข้าไปดู spoil เข้าไปดู แอนิเมชันเข้าไปดูเขาเรียกอะไรนะ มังงะนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจ เรื่องของตัวละครนี้เนาะ แล้วก็มาวาดให้พวกเราได้ดูนะครับ คือผมเขาจะเป็นชี้ๆหน่อยเนาะ คือ เป็นทรงผมที่เหมือนการ์ตูน เขาเรียกอะไรล่ะ ทั่วๆไปนะฮะ คือตัวละครนี้ผมก็ชอบเนาะ โทมิโอกะ คือหน้ามันนิ่งดีนะ มันก็ดูหล่อดูเท่นะครับ ดูมีสไตล์นะฮะ นะครับ นี่ก็ถึงกระลงสีผมนะฮะ นะครับ ชิ้นนี้ผมจะใช้สีดำเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าให้มันดูแบบยังไงล่ะ ดูเคร่งขรึมนะครับ ดูเคร่งขรึมกับสีฟ้าให้มันดูแบบเหมือนเยือกเย็นเนาะนะครับ นะครับ ตัวละครนี้เขามีที่มาที่ไปเยอะๆเลยนะ คือแบบประมาณว่า มีเขาโครงที่มันแบบน่าสนใจเยอะมากเรื่องของการเป็น เขาเรียกอะไร การไปเจอทันจิโร่ตั้งแต่แรก ตั้งแต่ตอนฉากแรกๆเนาะ นะครับ คือชอบท่านี้มากก็เลยเลือกท่านี้เลยนะครับ ไอ้ท่าที่แบบเป็นไอ้ กอดอกสะพายไอ้ไขว้ดาบเนี่ยผมยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ชอบท่านี้ชอบท่าไม้ตาย กระบวนท่าที่เป็นของเขามากเลยนะครับ ก็เลยเลือกภาพนี้มาวาดแหละ นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตามนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมชอบนะ ผมชอบ เสื้อคลุม เสื้อคลุมซึ่งมันมี มันมีปมอยู่กับเพื่อนที่ไปฝึกเพลงดาบด้วยกันนะฮะ ผมก็จำชื่อไม่ได้เนาะใครจำชื่อได้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับคือรายละเอียดมันเยอะมากนะครับ คือฝั่งหนึ่งเขาจะเป็นสีออกแดงๆม่วงๆเนาะอีกฝั่งหนึ่งเขาจะเป็นลายๆเนาะนะครับอันนี้ชอบเสื้อคลุมตัวนี้มาก นะครับ นะครับ ก็ไม่ได้มาสอนอะไรมากนะครับคลิปนี้ นะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือเรื่องของการเขียน figure นะครับ figure ที่ ผมฝึกมานะครับตัวนี้มันจะใช้ได้ ทั้งการเขียน การ์ตูนนะครับแล้วก็การเขียนคนจริงนะฮะเดี๋ยววันหลังผมจะเอามาสอนแล้วกันเนาะ นะครับเดี๋ยวก็คงต้อง ไปดูเดี๋ยวก็ต้องไปทำคลิปต่อไปเนาะว่าจะวาดใครเนาะน่าจะเป็นชิโนบุเนาะนะครับโอเคนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยเด้อนะครับ นะครับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ